ค่ะและปิดท้ายข่าวในช่วงแรกนะคะที่การจัดฝึกอบรมทีมกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้นะคะณโรงแรมอิมพีเรียลอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสจำนวน 400 คนค่ะโดยมีวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อเป็นการทบทวนและฝึกทักษะให้ความรู้แก่ทีมกู้ชีพกู้ภัยในการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีนะคะซึ่งได้รับเกียรติจากนายสิทธิชัยศักดารองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ
วันนี้เวลา 11 นาฬิกาที่โรงแรมอิมพีเรียล อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นายสิทธิชัยศักดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมทีมกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และใน 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทบทวนและฝึกทักษะให้ความรู้กับทีมกู้ชีพกู้ภัย และวิธีการใช้เครื่องมือในการกู้ชีพอย่างถูกวิธี เพื่อการดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอย่างทันท่วงทีโดยในวันนี้มีผู้เข้าร่วมการอบรม ซึ่งเป็นหัวหน้าย่อยอปพร.และมูลนิธิภาคเอกชนจากจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และจังหวัดยะลา จังหวัดละ 120 คน และมีผู้เข้าอบรมจาก 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาอีกจำนวน 40 คน รวมทั้งสิ้น 400 คน โดยมีวิทยากรจากส่วนกลางเป็นผู้บรรยายให้ความรู้ดังกล่าวนอกจากนี้ยังร่วมด้วยนายแพทย์จรัญ จันทมตุการ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธี นายสิทธิชัยศักดารองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในเบื้องต้น ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญของผู้ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ จะต้องมีความรู้และทักษะเป็นอย่างดี ครั้งนี้จึงถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทีมกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และจาก 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาได้เข้าร่วมอบรมเพิ่มพูนความรู้ในการใช้อุปกรณ์ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอย่างถูกต้องทันเวลาและมีประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับการจัดอบรมทีมกู้ชีพกู้ภัยดังกล่าวมีระยะเวลาการจัด 5 วันนับตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 21 มิถุนายน 2556 นี้ โดยในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ทางด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์โสภณเมฆธนรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงนายแพทย์สุวัฒน์เชียร์ศิริวัฒนาผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต 12 จะเดินทางมาเยี่ยมพบปะและให้กำลังใจผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมพร้อมกับการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนในเวลา 13 นาฬิกาที่โรงแรมอิมพีเรียลอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส